เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านทำเลดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่กันนะครับ หลังนี้ครับ พร้อมที่ดิน แปลงนี้มีบ้านสองหลังเลย ติดถนนคอนกรีตกว้างๆ ถนนกว้างสองเลนเลยนะครับคอนกรีตเดินทางสะดวกรถสวนกันได้สบาย ขายเพียง สามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง ที่ดินพร้อมบ้านสองหลังครับ เปิดเป็นร้านค้าร้านขายของชำอู่ซ่อมรถร้านเสริมสวยกันได้ครับ มีให้อยู่สองหลังเลยจะทำกิจการสักหลังหนึ่งอยู่สักหลังหนึ่งก็ยังเหมาะนะครับ ยังโอเคอยู่พื้นที่ก็เหลือๆยังมีพื้นที่ว่างระหว่างกลางอีกด้วยนะครับทำประโยชน์ได้เยอะ จัดสวนหย่อมปลูกพืชผักสวนครัวอยู่อาศัยได้ประกอบธุรกิจก็ดีครับทำเลดีแน่นอน เอกสารโฉนดถูกต้องครบถ้วนนะครับ พร้อมนัดโอนได้เลย เจ้าของขายเองครับ ขายถูกแน่นอน ราคาประเมินที่ดินได้ หกแสนแปดหมื่น เลยนะครับ แต่ขายเพียง สามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ถูกมากๆครับ แปลงนี้ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วย ได้ไม่พลาดบ้านสวยๆราคาถูก อย่างนี้นะครับ มีให้เลือกกันประจำทุกวันเลย ฝากกดถูกใจ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แปลงนี้อยู่ตำบลวังชะโอน อำเภอกำแพงเพชร เป็นเขตติดต่อกับอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ไม่ขึ้นเหนือมากครับ ครับใกล้กรุงเทพทำเลดีถนนหนทางสะดวก ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้ครับ นัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง รูปแปลงสวยๆครับ แปลงหน้ากว้างติดถนนนะครับ เก้าสิบ ตารางวาเลยตามโฉนด แปลงสวยมาก หน้ากว้างตามถนนครับ ทำประโยชน์ได้เยอะ ราคาประเมินนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจ กดติดตามให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ